โอเคครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOT TOUCH Channel วันนี้เราก็อยู่กันในเกมโปเกมอนเอาซาโตชิมาขัดจังหวะเฉย Stone Dragon สาม นะครับ มีซาโตชิมาขัดจังหวะตอนเปิดคลิปนะ เราต้องสั่งสอนซะหน่อย <laughs> โอเคทุกคนซีรีส์นี้ก็เป็น part ที่สามที่สี่แล้วนะ แล้วก็ทางสะพานเนี่ยเราไปไม่ได้ ใน part ก่อนนี่เราชนะมาอีกยิมหนึ่งนะ เราเลยได้มาสามเข็มกลัดแล้วตอนนี้ จะมุ่งหน้าเพื่อเอาเข็มกลัดกันต่อนะ ขอแวะร้านยาแป๊บหนึ่ง เรามีตังค์จากการชนะยิมมาแล้ว เคยมี item หนึ่งที่ผมบอกว่าเราควรซื้อไว้ มี Sun Stone กับ Moon Stone ขายด้วยนะ สามพัน บาท โอ้ มีลิงคาเบลขายด้วย แต่ผมจะเอาอันนี้ เหมาไปเลยสิบขวด เราจะไม่ซื้อยงซื้อยาไว้ฮิวเลยนะ เราจะทำให้การเดินทางของเราไวที่สุด ตรงนี้มันจะมีถ้ำ ไม่รู้ว่ามันหลบไปหรือยังนะ มันเคยมีคนฝาง นี่มันหลบไปแล้วทุกคน ก่อนเข้าผมขอฉีดไปเลยดีกว่า Super Repel ก่อนหน้านี้มีคนฝางนะ ไปไม่ได้ เราต้องชนะยิมก่อนถึงจะเข้ามาได้ อืม ติดหิน ในถ้ำนี้มีแกงพาสมาเลยนะเนี่ย ฮิโนฮาราชิ น่าจะใช้นี่ด้วยนะทุกคน ไม่ใช่ร่างชายนี่ร่างปกติ รันไปผมจะพยายามไม่จับโปเกมอนที่เราเลี้ยงอยู่แล้วนะ เรามีประเภทนี้อยู่แล้วในปาร์ตี้นะ จะไม่จับ โซ่แคคเกอร์ Super Potion โอเค แรงนะท่านี้ แต่ พี พี มันน้อย Spark ไป ติดขีนะ ไม่เข้าแฮะ โอเคล่วง แล้วแกงพาร์ทมาเข้ามาทำอะไรในถ้ำกันเยอะแยะเนี่ย อืม มีตัวฮังเงะด้วยในถ้ำนี้ ที เอ็ม เจ็ดสิบหก มีฟูลฮิล เฮ้ยโปเกมอนทองคำทุกคนในนี้มีโปเกมอนทองคำคือตัวอะไรครับเนี่ย อ๋อทุกคนเป็นเจ้าคอโคไดนะ เจ้าคอโคได เราเหวี่ยงโปเกบอลไปเลยแล้วกัน อู้แต่อย่างรวดเร็ว โปเกบอลเหลือแค่สามลูกเอง โอ้โห ถ้าเราตีมันตายแน่นะทุกคน ไม่ได้การละ ลูกสุดท้ายนะโมธัมโมสังโฆ โอเค ได้มาแล้วนะ จระเข้น้อย ให้เราเข้ามาแค่นี้เหรอ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ในถ้ำนี้ก็มีแค่เข้ามาให้จับโปเกมอนไชนี่หนึ่งตัวนะ ไม่รู้ว่าจับมาจะได้ใช้หรือเปล่าตัวนี้ เอา เราหลบเจ้าบูเซลสักกระโดดลงไปเลย ฮิวกันก่อน คุณจอยรักษาให้หน่อย โอเค thank you ดูโปเกมอนแป๊บทุกคน ตัวนี้เป็นความมืดกับดินนะ ในปาร์ตี้ของเรา ตัวนี้น่าจะเป็นดินแล้ว มีดินกับผิดแล้ว ส่วนตัวนี้จะเป็นหิน จริงๆเราไม่ต้องใช้ก็ได้นะ ผมจะยังไม่ใช้ละกัน เผื่ออนาคตจะได้ใช้ จับมาไม่เสียหายนะตัวนี้ โปเกมอนที่มีสองประเภทนี้ค่อนข้างดีนะ ไม่ต้องฉีดละ เดินทางมาทางนี้กันต่อ ถนนหนึ่งศูนย์แปด Super Potion โดดลงมาจึงเลย เดี๋ยวมันจะท้าสู้แน่ๆ ถ้าผมเดินไป มันไม่ขยับเลยแฮะ ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค ขยับแล้ว ต้องให้ดึงเชิงกัน โอ้ย วันนี้โลโกะทุกคน วันนี้โลโกะนะ แต่เราไม่มีโปเกบอลละ เราทำได้แค่ดู แต่ประเภทน้ำเราก็มีเกราดอสแล้วนะ จับมาเราก็คงไม่ได้ใช้ ตรงนี้น่าจะต้องสู้ มาโปเกมอน battle คุณลุง สปาร์ค ตัวนี้มีดินอยู่ด้วย ตัวนี้แล้วกัน เกราดอส ขู่ไปก่อนเลย ไอแฟง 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 เอา <laughs> ตัวนี้เอาเป็นท่านี้ดีกว่า เรายังไม่สามารถใช้ท่าประเภทน้ำอย่างเต็มรูปแบบได้เลยนะ เกราดอสเรา โดนไนท์แคะนะ อ่า เรียบร้อย Super Potion ไป ฮิวทีต้องฮิวสองขวดแล้วอะตอนนี้ยาเราควรเปลี่ยนเป็น hyper แล้วนะ เพราะว่า Super Potion มันได้แค่ห้าสิบ เฮ้ย ทุกคนตัวนี้คาบิคอนน้อย น่าเอาไปเล่นมากเลยนะตัวนี้ คาบิคอนกลายร่างมาเป็นคาบิคอน ส่วนตัวนี้เป็นโปเกมอนในยิมที่แล้วที่เราเจอนะ ที่มัน Mega ได้ อืม มีเจ้าดาบด้วยเหรอเนี่ย โปเกมอนดาบ น่าเอามาเล่นอยู่นะ โอ้ยมีแต่ตัวน่าเอามาเล่นน่ะ มีเซงิกาเมะด้วย แต่เราไม่มีโปเกบอลเลย มีโปเกมอนเริ่มต้นของหลายเจนเจนมากเลยนะ แบบหาได้ง่ายๆเลยนะ หาจับได้ง่ายมาก เริ่มต้นของแต่ละเจน ไอเทมใช่ไหมตรงนี้ ได้เป็น Flat Water นะ อืม ไม่น่ามีอะไร เรามุ่งตรงมาเลยแล้วกัน ตรงนี้น่าจะโดนทาสู้ สองตัวแรกเหรอ เราเอาขู่ไปสองตัวเลยแล้วกัน มา ผมว่าแล้วตรงนี้น่าจะโดนทาสู้แน่ๆ Double Battle นะ ซาโตชิก็ต้องมาช่วยอีกแล้ว พจมะ ก็จะเท่ากับลดไปได้หนึ่งนะ เพราะว่าเราสู้กับซาโตชิ ซาโตชิมีโกเทอร์ เปโตเปตอน แล้วก็เคนทันลอตนะ สายฟ้าใส่น้ำไปก่อนเลย โอเคล่วง วินดี้ตัวนี้ไม่มี skill ขู่นะ อ่า เรียบร้อย สามารถใช้ท่าเคล้าได้เป็นกัดความมืด ก็จะแรงกว่าท่าบิดนิดนึง โอ้โห แรงอยู่นะ Shadow Ball เอาเจ้าโปเกมอนดาบล่วงไปทีเดียวเลย Super Power ไป อ่า โอเค เป็นการทำงานเป็นทีมมากเลย เราเปิดกดเทอร์ตาม เอาไปทีละตัว ตัวนี้เอาเป็น Super Powder เหมือนเดิม โอ้ทีเดียวร่วง ยังแรง หูทีเดียวเองกดเทอร์ ท่านี้โดนสองเลย โอเค น่าจะหมดละ ได้เงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะ หารสองไป นายทำดีมากรอบนี้ ได้ ที เอ็ม เก้าสิบ มาด้วย ไปแล้ว ฉีด Super Repel ไปก่อน เฮ้ย ไม่ใช่ Flash Water สิ โอเค ตรงนี้ก็โดนท้าสู้ ทางลงบันไดนี่นะ ฉันจะสอนท่าต่อสู้ที่แรงให้แกเอง โอ้โห ไม่ล่วงแฮะ โอ้โห ส่วนเราทีเดียวเอง Flame Charge ท่ามันแรงจังเลย ทำไมแรงขนาดนี้ครับนายท่าน เรียนท่า Flamethrower ได้สักที ก็อาจจะเรียนได้นี่นะ Take Down เราไม่ต้องใช้หรอก Flamethrower โอเค ตรงนี้ต้องไปข้างล่างข้างบนเนี่ย ข้างบน อ๋อ มีแต่โปเกมอนให้จับ เราลงตามทางเลยแล้วกัน จะถึงเมืองใหม่หรือยังสิ ยังสิ ยังสิ เอ้ย นั่นโปเกมอนอะไร อ๋อ อันนี้มาจากข้างบนก็มาเชื่อมกัน น่าจับมาเล่นนะโปเกมอนดาบ โอ้ อันนี้เมืองใหม่ละ มีเหตุการณ์ข้างหน้าด้วย ผมอยากไปฮิวกันอะ ไม่มีที่ให้ฮิวฮะ ต้องไปทางนี้ก่อน ข้างหน้าเห็นมันมีเหตุการณ์นะ ดูยาแป๊บ เราไม่น่าจะมีรีวายนะ นั้นเราก็ต้องสู้เท่าโปเกมอนที่มีนี่แหละ น่าจะไหวอยู่ ไป จะถึงเมืองใหม่เลยนะเนี่ย ถ้าผ่านตรงนี้ไป หืม อ๋อ เจ้าเด็กนี่บอกเดี๋ยวต้องไปขอความช่วยเหลือแล้วนะ ตอนนี้มันโดนต้อนอยู่นะ โดนต้อนจนจนมุมแล้ว ไม่มีทางหนี มันก็ต้องหาโอกาสที่เจ้าพวกนี้เผลออ่ะ มันจะได้หนีได้นะ ซาโตชิไปเรียกมาอีกนะ ไปบอกว่าคุณโจร <laughs> มันบอกว่าทำไมพวกเราชอบมาขัดขวางแผนการของพวกมันนะ ทั้งทั้งที่มันจะปลดปล่อยโปเกมอนนะให้เป็นอิสระ แต่พวกเราก็พูดไปว่า คุณจะปลดปล่อยอะไรคุณใช้โปเกมอนอย่างกับเป็นเครื่องมือเลยนะ เจ้าเด็กนี่จะหนีแล้วนะมันคุยกับโปเกมอนมันอยู่ไปโกเทอร์หนีกัน ร่างสองนี่มันชื่ออะไรนะตัวนี้ ร่างแรกเป็นนายเอทอนะ หนีไปแล้ว ทีนี้มันก็เล็งเป้าหมายมาที่เราแทนทุกคน มันก็จะเอาโปเกมอนของเราแทน พวกแก๊งพลาสมานะ สู้กับแก๊งพลาสมาอีกแล้ว โอ้โปเกมอนเลเวลสูงนะ ซาโตชิก็สู้ด้วยใช้เป็นลาพัสและหล่อรอบนี้ เป็นลาพัสคาบิคอนแล้วก็บีรีฟ น่าจะโอเคอยู่อุ้ยมันฮิวให้เราด้วยนี่ อุตส่าห์กังวลเรื่องฮิวเลยนะแต่ว่าฮิวให้ สวยเลย ผมจะจัดตัวที่มันใช้ Swords Dance ก่อนเลยนะ โอเคล่วงไปไม่ต้องตี จะเพิ่มพลังโจมตีเหรอ ฝันไปเถอะ อัดเจ้าปลาหมึกไป อุ้ยท่านี้ไม่ค่อยเข้าเออทำไมเราไม่อัดท่าสายฟ้างงตัวเอง <laughs> โอเคลาพัดจัดการไปแล้ว เราไม่ได้เลือกสามตัวแรกไว้อ่ะทุกคน คือมันเอาสามตัวแรกของเราที่เรียงมาเลยนะ จะใช้เจ้าโพคาบูซะหน่อยจะใช้ท่าไฟ อดเลย ท่านี้แล้วกันนะท่าทวิตท่านี้มันจะโดนสองตัวนะ damage เป็นท่ามังกรแต่เบาหยองเลย อู้ลาพัดตีแรงอยู่นะ โดนหลุด เอช พี ล่วงไปละ ท่าเดิมเลย น่าจะทำให้เจ้าผีนั้นล่วงได้ เอ้ยล่วงไม่ได้อีกเหรอเกลาดอส ให้ตายเถอะทำไมเจ้าตีเบาขนาดนี้ ดากอนเลดไป บีลีฟก็ใช้รีเฟกสองรอบแล้วนะ โอเคลงไปหนึ่ง โอเคลงไปอีกตัว เรียบร้อยทุกคน เดี๋ยวเราต้องเอาสามตัวที่เราไว้ต่อสู้บ่อยๆอ่ะไว้ตัวบนๆนะ โอเคจะถึงแล้วข้างหน้าก็เป็นเมืองใหม่แล้วตรงนี้ไม่ต้องฉีดแล้วรีเพล ฝั่งทางตรงสะพานเลยนะ โอเคเรียบร้อย ให้ได้ไหม คนนี้จะขายของอีกวะเนี่ย อืม ที่ถนนร้อยห้าเหรอ มันบอกว่ามันได้พบกับโปเกมอนที่มันหน้าตาคล้ายแมลงทับทิมอ่ะทุกคน ที่ถนนหนึ่งร้อยห้านะ ซึ่งตัวนี้ผมไม่ได้มีความชอบเลย ไม่เคยใช้ด้วย อย่างว่านะ ความชอบแต่ละคนนั้นมันไม่เหมือนกัน เนื่องจากมีโปเกมอนค่อนข้างน่าจับเยอะ ร้านค้าก็ยังไม่มีไอ้นี่ขายอยู่ดี ต้องอัพเป็นเลมอนละ ห้าขวดไปก่อน โอ้ยมีโมมิวขาย โมมิวไปด้วย ถ้าซื้อโมมิวหมดตังค์วะเนี่ย สองขวดพอ ไว้ยามฉุกเฉิน ดี วาย ก็ควรมีติดไว้สักสามอัน ว่าจะซื้อโปเกบอลไม่ได้ซื้อตังค์หมด เออ ภาคนี้เราได้ Amulet Coin มาต้อง gift ให้กับตัวแรก gift ให้กับเจ้าโอชาบูไม่ได้ใช้เลย เดี๋ยวต้องเปลี่ยน gift ให้กับตัวนี้แทนดีกว่านะ ลืมเลยว่าเราได้ item เพิ่มตังค์มา ไม่งั้นเราจะรวยวันไหนล่ะ <laughs> gift ให้ตัวที่ไม่ได้ใช้ มี item หกสิบสี่ ที เอ็ม อ้าว เจ้าเด็กนี่คนที่เราช่วย หนีมานี่ละ เราช่วยนายแล้วนายหนีทำไมอ่ะ ตรงนี้ขายโปเกมอน สองหมื่นนะทุกคน เป็นตัวที่มันใช้เลย แต่ว่าเป็นร่างแรก สองหมื่นแพงไปหรือเปล่า อย่าว่าแต่สองหมื่นเลยตอนนี้สองพันผมยังหาไม่ได้เลย ขายไนเติ้ลนะ ซีรีส์นี้มันเป็นซีรีส์แห่งการขายของหรือไงเนี่ย มียิมไหมเมืองนี้ survey ในบ้าน ได้ทีมเก้าสิบห้า อืม ตันแล้วนะ ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวลองเข้าบ้านหลังนี้อีกหลังมีอะไรปะ เปลี่ยน nickname โปเกมอนไม่เอา เป็นบ้านที่ออกแบบมาให้แบบ battle ในบ้านได้เลยใช่ไหม เอ้ย คุณนี้คุณคุณ อ๋อรู้จักเราด้วยนะ เป็นผู้ช่วยของศาสตราจารย์จูนิเปอร์ ได้เห็นเราต่อสู้กับทีมพลาสมานะ เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมาก แต่ก็เป็นอันตรายด้วยทีเดียวเชียว มันก็บอกว่า เออ สิ่งนี้น่าจะช่วยคุณได้นะ ในการต่อสู้กับทีมพลาสมา มันจะให้ของเราอย่างหนึ่ง มันให้เป็นเมกาอีโวลูชันทุกคน หรือเมกาลิงนะ อันนี้มันสามารถติดให้กับโปเกมอน และวิวัฒนาการเมกาได้ อุ้ยขอบคุณขอบคุณของดีเลยทุกคนอันนี้ เดี๋ยวเราติดเลย ของดี อันนี้ของดี กิฟให้กับเจ้าเกลาดอส เราต้องไป setting ติดได้ไหม setting ไว้ อ่ะ ไป ลองดู เอาเกลาดอสไว้ตัวแรก ลองดูว่ามันจะ Mega เลยไหม หาโปเกมอนไม่เจอทุกคน สู้ไหม โอเค สู้กับเทรนเนอร์คนนี้ก็ได้ เพื่อลองฝีมือเกลาดอส Mega Evolution Mega แล้วก็ใช้ท่า Dragon Rage Mega เกลาดอส shiny หูอย่างเท่ โคตรเท่อะทุกคน แบบหล่อเฟี้ยวหล่อเฟี้ยวเลย โอ้ไม่ล่วง <laughs> เท่อยู่ แต่ไม่แรง ได้ Mega สักทีในซีรีส์นี้ สู้มาสามยิมแล้วนะกว่าจะได้ Mega โอ้โห โปเกมอน Mega เราล่วงไปแล้ว ไม่เท่เลยล่วงแบบไม่เท่เลย แพ้กับเทรนเนอร์ข้างทาง ถ้าคราว power แปดสิบเลยนะ เอาซอสแดนออก คงไม่ได้ใช้ ไม่ต้องมัว buff พลังโจมตีหรอกนะ อือหือสาม โอ้โห มันได้ห้าเลย ห้านี่คือเต็มระบบทุกคน เจอนิโดควีนแล้วหน่อย double click คลิกเดียวก็จะหมดหลอดแล้วนะ อ้าว Evolution เลยไดโนเสาร์เรา กลายร่างอย่างรวดเร็วนะ กลายร่างเป็นแรมพาโดสนะ ก็เป็นร่างสุดท้ายแล้วนะร่างนี้ ไม่เรียนท่านี้ ฮิวกันก่อน ต้องฮิวเลย จะโชว์เมกาซะหน่อยโดนตบซะงั้น ในที่สุดเราก็เมกาได้สักทีทุกคน ถึงแม้ว่ายังไม่เก่งมากก็เถอะ มันไม่เก่งที่ท่าแล้วนะ ทักษะมันยังเรียนเก่งๆไม่ได้ น่าจะต้องไปทางนี้ต่อ ถนนหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เออ แต่ภาคนี้ผมไม่เคยเดินเจอหินเมกาเลยนะ นี่เราซื้อมาแล้วก็ได้ฟรีมานะหินเมกา เห็นเรามีโปเกเด็กนะ เจ้าคนขี้โมนะ <laughs> ไม่คุยกับมันละ มันขี้โมทุกคน มันบอกว่า เออ มันเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ตั้งแต่กำเนิดนะ เป็นโดยกำเนิดเลย ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เลย จะบ้าขี้โม้ซะเหลือเกิน เฮ้ย Serena เหรอ Serena จังเหรอ ไม่น่าไปคุยเลย ไม่ใช่ Serena ด้วยทุกคน เหมือน Serena มากนะถ้าทุกคนสังเกต ผมคิดว่าเป็น Serena นะ Serena ก็คือคนที่ร่วมเดินทางกับซาโตชิในภาค เอ็กซ์ วาย นะ ภูมิภาคคาร์ลอส
เราก็ลดพลังโจมตีไปก่อนเลยหนึ่งระดับ สปาร์คไป โอเค ล่วงล่วง รอบนี้เจอกับเอลิบู โปเกมอนประเภทสายฟ้า ล่วงไปในทีเดียวเลยนะ นิ่มมากเลย ตัวสุดท้าย สปาร์คไป สปาร์คเหมือนเดิม
ติด super critical ไป วิวัฒนาการครับ จะเป็นร่างสุดท้ายแล้วนะ โปเกมอนตัวนี้ เจ้าหมูของเราหมูไฟ เป็นร่าง shiny ด้วย ร่างสามเนี่ยจะเห็นชัดนะ ร่างหนึ่งกับร่างสองนี่จะไม่เห็นเขาโครง shiny เท่าไหร่ นี่ร่างสามนี่จะชัดเลย จากไฟสีแดงจะเป็นไฟสีฟ้านะ ไฟเย็น สามารถเรียนท่า Hammer Arm ได้ ก็จะเปลี่ยนท่าที่สี่ไปเลย โอเค
เราก็สั่งสอนไปแล้วนะหนึ่งชุด คิดว่าเป็น Serena เพื่อนที่เคยร่วมเดินทางมานะ บังอาจมาหลอกเราได้นะ เจ้าบ้า
เฮ้ย มีถ้ำตรงนู้นแล้วข้างบนล่ะ ข้างบนไม่มีอะไร ดูเหมือนเราต้องลุยถ้ำสินะ เฮ้ เทรนเนอร์น้อย เอานี่ไป ลิงกาเบล อันนี้โปเกมอนอะไรอ่ะ โอ้ยเจ้าปลาหมึก shiny <laughs> เป็นโปเกมอน shiny ถึงว่าหน้าตามันประหลาดนะ ผมแทบจะ run หมดเลยนะ เพราะว่าผมไม่มีโปเกมอนจับ ถ้ำนี้จะไกลหรือเปล่า เจอกับแก๊งพลาสมาอีกแล้ว โอเคทุกคน ไว้เราค่อยมาลุยกันใน part หน้าแล้วกันนะ part นี้ผมขอตัวพักไว้ก่อน ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ